อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ อืมสำหรับน้องปสามอันนี้เป็น ครั้งที่สองเนาะเดี๋ยวพี่ share screen ก่อน อ่ะสำหรับครั้งที่สองนะเราจะเรียนเรื่องเวลารูปเรขาคณิตแล้วก็แผนภูมิรูปภาพการบอกเวลาเป็นนาฬิกาแล้วก็นาทีนะ นาฬิกาเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลาบนหน้าปัดนาฬิกามีหมายเลขหนึ่งถึงสิบสอง เรียงกัน บอกเวลาโดยใช้เข็มสั้นแล้วก็เข็มยาว อันนี้คือเข็มสั้น น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่าเข็มสั้นบอกเวลาเป็นอะไร
ชั่วโมง
อ่าถูกต้อง
ชั่วโมง
แล้วเข็มยาวล่ะเข็มยาว
นาที
อ่ะ
นาทีเข็ม
แล้วเข็มสีแดงๆนี่ล่ะ
วิครับ
วินาที
อ่าถูกต้อง ซึ่งนาฬิกาเนี่ยมันก็แบบ จะมีอยู่หลายแบบเช่นนาฬิกาแขวนนาฬิกาตั้งโต๊ะนาฬิกาจับเวลาเป็นต้นซึ่งนาฬิกาแต่ละชนิดก็แบบออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในแบบต่างๆตามที่ต้องการ การอ่านเวลาเป็นชั่วโมงแล้วก็นาที เข็มยาวเนี่ยอย่างที่น้องๆบอกเลยบอกเวลาเป็นนาทีส่วนเข็มสั้นเนี่ยบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวเดินไปหนึ่งช่องใหญ่ ก็คือจากเลขสิบสองเนี่ยไปเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเวลาห้านาทีส่วนเข็มสั้นเนี่ยหนึ่งช่องก็คือหนึ่งชั่วโมงแล้วคราวนี้ เข็มยาวเนี่ยเข็มนาทีเนี่ยเดินไปสิบสองช่องใหญ่เข็มสั้นก็จะเดินไปหนึ่งช่องใหญ่เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ซึ่งหนึ่งชั่วโมงก็เท่ากับกี่นาทีเอ่ย
หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ
หกสิบนาที
อ่าโอเคเก่งมากครับ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีแล้วก็หนึ่งนาทีเท่ากับกี่วิเอ่ย
หนึ่งนาทีเท่ากับหก
หกสิบวิ
อ่าหกสิบวิเก่งมากครับ ต่อไปเรามาดูอันนี้ ความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีหนึ่งวันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งสัปดาห์คือเจ็ดวัน แล้วก็หนึ่งปีคือสิบสองเดือน อ่ะแล้วดูนี้นี้นะถ้าไม่ระบุว่าเดือนใดหรือว่าปีใดให้ใช้ข้อตกลงดังนี้ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้บอกนะเพราะว่าเดือนเนี่ยมันจะมีลงท้ายด้วยคำว่าพันใช่ไหม แล้วก็คำว่ายนแล้วก็คำว่าคม ถ้าลงท้ายด้วยคำว่าพันจะมียี่สิบแปดวัน แล้วก็ถ้าผ่านไปสี่ปีจะเป็นยี่สิบเก้าวัน
Okay.
ส่วนถ้าลงท้ายด้วยยนจะมีสามสิบวัน ถ้าลงท้ายด้วยคมจะเป็นสามสิบเอ็ดวัน
สามสิบเอ็ดวัน
แต่ว่าถ้าเขาไม่บอกอะถ้าเขาไม่บอกว่าเป็นเดือนอะไร เราก็นี่ไงเราก็แทนไปเลยว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเท่ากับสามสิบวัน เนาะ แล้วก็หนึ่งปีเนี่ยจะเป็นสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วก็หนึ่งปีเท่ากับห้าสิบสองสัปดาห์ ตามนี้ อ่ะ น้องๆอ่านให้พี่ฟังหน่อย อ่านพร้อมๆกัน หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที
หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบ
หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบ
นาทีหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที
หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีหนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง
หนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งสัปดาห์เท่ากับ
หนึ่งสัปดาห์เท่ากับเจ็ดวัน
วันหนึ่งปีเท่ากับสิบสองเดือน
หนึ่งปีเท่ากับสิบสองเดือน
หนึ่งเดือนเท่ากับสามสิบวัน
เท่ากับ
หนึ่งเดือนเท่ากับเท่ากับสามสิบวันหนึ่งปี
หนึ่งเดือนเท่ากับสามสิบวันหนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีเท่ากับ
และสาม เท่ากับ
สิบสองสัปดาห์
อ่าโอเคเก่งมากครับ ต่อเลยเนาะ คราวนี้เรามาดูการอ่านแล้วก็การเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาค มหัพภาคก็คือจุด จุดเฉยๆ แล้วก็จะมีทวิภาคเป็นจุดสองจุด คราวนี้ การเขียนนะ เราจะเขียนนาฬิกาก่อนว่ากี่นาฬิกา นาฬิกานี่ก็คือชั่วโมงเนาะ ส่วนนาทีก็คือนาทีนั่นแหละ ก็ความจริงนะไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ใช้ได้เหมือนกัน จะใช้อันไหนก็ได้เหมือนกัน แค่ชื่อต่างกันแล้วก็วิธีการเขียนต่างกัน อันนี้
Okay.
ข้างบนเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยก็คือสิบห้าใช่ไหม ก็จะเป็นสิบห้านาฬิกา ส่วนข้างหลังเนี่ย สองนาทีใช่ไหมเนี่ยสองนาที ก็จะคือสองนาทีก็จะอ่านว่าสิบห้านาฬิกาสองนาที แล้วก็ส่วนทวิภาคก็เหมือนกัน ความจริงมันไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แค่ต่างแค่แบบ วิธีการเขียนแล้วก็ชื่อ ก็วิธีวิธีการอ่านก็เหมือนกันเลย อันนี้นาฬิกาเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมมันเป็นศูนย์ ก็ไม่ต้องอ่าน แล้วก็อ่านแค่ตัวเดียวพอถ้ามันเป็นศูนย์นะ ถ้ามันเป็นศูนย์สองตัวแล้วก็อ่านแค่ตัวเดียว เพราะว่าเขาไม่อ่านว่าศูนย์ศูนย์กันเนาะ และนาทีข้างหลังเนี่ยสิบห้านาทีก็ ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีต่อเลยเนาะ อันนี้นะสี่นาฬิกาห้านาทีอ่านว่าสี่นาฬิกาห้านาทีส่วนนี้ก็ถ้าไม่มีนาทีข้างหลังเราก็ไม่ต้องอ่านนะ ก็อ่านแค่เนี่ยสิบสามนาฬิกา อ่ะคราวนี้ น้องๆลองบอกพี่หน่อยว่าอันนี้อ่านว่าอะไร
ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบห้านาที
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที
อ่าโอเค เก่งมากครับ โอเค ต่อเลยนะ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็อ่านปกติเฉยๆ ไม่มีอะไรเนาะ แต่พี่อยากให้น้องดูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ เวลากลางคืน น้องๆบอกพี่ซิอันนี้คือเวลาอะไร ดูจากนาฬิกา
ตีห้าครับ
ฮะ ดูดีนะ อันนี้เข็มสั้น อันนี้เข็มยาวนะ
เที่ยงคืน
อ่า
เที่ยงคืนยี่สิบห้านาที
อ่า ถูกต้อง เขียนอย่างนี้
ศูนย์ศูนย์ยี่สิบห้า
อ่า ถูกต้อง ส่วนอันนี้ก็ แค่เปลี่ยนเป็นจุดสองจุด ก็เขียนเหมือนกันเลย
ก็คือภาพภาพ
อืม มันเหมือนกัน
Okay.
ต่อไป อ่ะ คราวนี้การบอกเวลากลางวันนะ กลางวันเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น โมงเช้า หกโมงเย็นก็คือสิบแปดนาฬิกา รวมเป็นสิบสองชั่วโมง แล้วก็กลางคืนเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า ถัดไปการอ่านเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีเนี่ย สามารถอ่านได้ทั้งภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียน เช่นนี้ กลางวันนะ ถ้าภาษาเขียนเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็ดนาฬิกา แต่ภาษาพูดเนี่ยเราเราก็จะเรียกว่าเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมง เจ็ดโมง
เจ็ดโมงอะไรอย่างนี้
เจ็ดโมงเช้า
บางทีก็เรียกแค่เจ็ดโมงอะไรอย่างนี้ เป็นภาษาพูดเนาะ
กลาง
แล้วก็เวลากลางคืนก็จะเป็นสิบเก้านาฬิกา ส่วนภาษาพูดเราก็คือหนึ่งทุ่ม
ทุ่ม
อ่า ถัดไป อันนี้ภาษาเขียนเป็นสิบห้านาฬิกา ส่วนภาษาพูดก็คือบ่ายสามโมง บางทีเราก็พูดแค่ว่าบ่ายสามใช่ไหม บางทีก็เรียกสามโมงแค่นี้ แล้วก็กลางคืน ภาษาเขียนสามนาฬิกา ภาษาพูดเราเราก็จะเรียกว่าตีสาม อันนี้เป็นเรื่องวันเดือนปีจากปฏิทินแล้วเนาะ การอ่านวันเดือนปีจากปฏิทิน ปฏิทินเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกวันที่วันเดือนแล้วก็ปี ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ปีพุทธศักราชเนี่ย เราก็เขียนย่อกันมาเนี่ย พศหนึ่งปีเนี่ยมีสามร้อยหกสิบห้าวัน หรือสามร้อยหกสิบหกวัน หรือมีสิบสองเดือนเนาะ แล้วก็หนึ่งปีมีสิบสองเดือนดังนี้ ก็จะมี
มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และก็ธันวาคม
ถัดไป หนึ่งเดือนเนี่ยอาจจะมียี่สิบแปดวัน ยี่สิบเก้าวัน สามสิบวัน ไม่ก็สามสิบเอ็ดวัน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่อไปนี้ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมเนี่ยจะมีสามสิบเอ็ดวัน ส่วนยนเนี่ยมีสามสิบ ส่วนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมียี่สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้าวันสลับกันในสี่ปีอะ
อืม ใช่ ในสี่ปีเนาะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันคือ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ ถัดไป โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลา เรามาดูกันเลย พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้ว
โคนันดูโทรทัศน์หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที เล่นฟุตบอลหนึ่งร้อยนาที รวมโคนันใช้เวลาในการทำกิจกรรมทั้งหมดเท่าไร
โอ้โห
อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าหกสิบนาทีคือหนึ่งชั่วโมง
สามชั่วโมงหนึ่ง
สอง
สามชั่วโมงสิบนาทีป่ะคะ
อ่า สามชั่วโมงสิบนาทีถูกต้อง อ่ะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวพี่จะเฉลยแล้วนะ อย่างแรกนะ โคนันเนี่ยดูโทรทัศน์เนี่ยหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ขอเขียนเลยหน่อยนะ สามชั่วโมงกับอีกสิบนาทีก็จะเป็นคำตอบ อันนี้ช่วยกันคิดก็ได้ แล้วก็แสดงวิธีทำให้พี่ดูด้วย น้องต้องเอาไอ้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปลบไปอยู่ข้างบนสิ เราต้องเอาตัวมากกว่าเป็นตัวตั้งเนาะ แต่ช่างมัน โอเค ข้อถัดไปเลย เรื่องถัดไป การอ่านแล้วก็การเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา แม่อบไก่เนี่ยตอนเจ็ดโมงสิบห้าสุดตอนแปดโมงยี่สิบแปด แก้วตาซ้อมดนตรีตอนสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสิ้นสุดตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที แล้วป้าขายของที่ตลาดเริ่มหกนาฬิกาสิบนาทีจนถึงสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที พ่อขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงตอนยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที แล้วก็ต้นกล้านอนตอนยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที แล้วก็ตื่นตอนห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที อ่ะ ไปต่อเลยเนาะ คราวนี้จะเกี่ยวกับเรื่องรูปเรขาคณิต รูปสี่เหลี่ยมอันเนี้ยเขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะ แต่ว่าความจริงเราก็ถือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็ถือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน อันนี้เป็นรูปวงรี แล้วก็อันนี้รูปสามเหลี่ยมเนาะ เขียนให้พี่หน่อยว่ามันเป็นรูปอะไร
เป็นรูป
แล้วก็รูปสี่เหลี่ยม โอเค เก่งมาก รูปสี่เหลี่ยม รูปวงรี แล้วก็รูปสี่เหลี่ยม อ่ะ โอเค อันนี้อีก ความจริงนะ
รูป
ไอ้รูปที่สามอ่ะ มัน ไอ้กระดุมเนี่ย มันเป็นได้ทั้งวงรีแล้วก็วงกลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นยังไงก็ถูกนะ วงรีหรือวงกลมก็ได้ ได้หมด อันนี้เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ ก็จะเป็นรูปทรงอะเนาะ อันนี้ทรงสี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความจริงไม่ต้องมุมฉากก็ได้เนาะ เอาเป็นแค่ทรงสี่เหลี่ยมก็พอเนาะ ส่วนอันนี้ทรงกระบอกก็คล้ายๆแบบขวดน้ำอะไรอย่างนี้ ถือว่าเป็นทรงกระบอก ทรงกลมก็ลูกฟุตบอล ทรงกระบอกอีกแล้ว ก็คล้ายๆแบบขวด แล้วก็อันนี้ทรงสี่เหลี่ยม ไม่ไม่ต้องมีมุมฉากนะ เอาแค่ทรงสี่เหลี่ยมก็พอ อ่ะ มีห้าอันเลย อ่ะ คิดดู อ่ะ โอเค
ถูกต้อง
ถัดไป อันนี้เรื่องแกนสมมาตร แกนสมมาตรก็คือแบบรูปที่มันพับแล้วอ่ะ มันพับแล้ว แล้วมันก็จะ แล้วมันก็จะทับกันอ่ะ สนิทเลย รอยพับเนี่ย นับเป็นหนึ่งแกนสมมาตรเนาะ โอเค ต่อไป รูปที่มีแกนสมมาตร อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูข้อหนึ่ง เช่นข้อแรกเนี่ย ให้น้องบอกนะว่ามีกี่แกนสมมาตร อันนี้มีหนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม แล้วก็อันนี้สี่ อ่ะ มีสี่อัน อ่ะ สี่ อ่ะ แล้วน้องทำให้พี่ดูดิ อันนี้สอง อ่ะ ถูกต้อง
แล้วก็มี
หนึ่ง อ่ะ แล้วนี้มีกี่อัน อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนให้ หนึ่ง แล้วก็สอง มีอยู่สองอัน
สองอัน
มันมันไม่ได้มีศูนย์นะ แค่อันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ขีด ถัดไป พี่ต้องการให้น้องๆเขียนตัวเลขบอกว่ามีกี่กี่แกนสมมาตร แล้วก็ให้ขีดเส้นด้วยว่าแกนสมมาตรตรงไหนบ้าง ลองดู มีกี่แกนเอ่ย ลองบอกมา
หนึ่ง สงสัยห้าแกน
อ่าห้าแกนถูกต้องครับห้าแกน เนาะ รูปดาวมีห้าแกน อันนี้ก็คือที่เขาบอกเนาะ อ่ะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมมีแกนสมมาตรสามแกน อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าเนาะ รูปที่สองเนี่ยมีแกนสมมาตรหนึ่งแกน แล้วก็รูปที่สามก็มีหนึ่งแกน ส่วนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย อันนี้มีสี่แกน ส่วนนี้ผืนผ้ามีสองแกน แล้วก็อันนี้เป็นคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมู อันนี้ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยม รูปที่หนึ่งมีห้าแกน รูปที่สองมีหนึ่งแกน อ่ะ แล้วถัดไป รูปหกเหลี่ยม รูปที่เก้ามีหกแกนเลย แล้วก็รูปที่สิบมีสองแกน
Okay.
อ่ะ ถัดไป การประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตร ก็คือเนี่ย สมมุตินะ เราอยากได้แบบภาพหัวใจที่มันเท่ากันใช่ไหม เราก็แค่พับกระดาษแล้วก็ตัด ตัดแค่ตัดพร้อมกันน่ะ แล้วมันก็จะได้ แล้วพอเราเราเอาออกมาเราก็เอามากางก็จะได้แล้วรูปหัวอ่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็จำแนกข้อมูล เช่นเนี่ยในสัตว์เนี้ยสามารถแบบสามารถจำแนกได้เป็นยังไงบ้าง ความจริงมันอาจจะแยกได้อีกนะ แต่ว่าเราเอาแค่แบบนี้ก่อน เพราะในภาพแต่ละภาพอะแล้วเราเห็นสัตว์ชนิดต่างๆใช่ไหม เราก็จำแนกได้หลายประเภทเหมือนกันเนาะ ว่าจะเป็นประเภทไหนบ้างเนาะ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็จำแนกออกมาเป็นแบบต่างๆ อ่ะถัดไป เขาถามว่าหน้าโรงเรียนมีรถอะไรวิ่งวิ่งผ่านบ้าง แล้วก็ดูจำนวนรถชนิดต่างๆที่วิ่งผ่านหน้าโรงเรียน เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที อ่ะ อ่านให้พี่ฟังหน่อย
ตั้งแต่เวลา
ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
โมง
มีรถวิ่งผ่านหน้าโรงเรียนทั้งหมดสี่สิบคัน
มี ห้าสิบ วัน
รถที่วิ่งผ่านโรงเรียนมากที่สุดคือ
แล้วก็
และ
รถยนต์
อ่า โอเค เก่งมากครับทุกคน
ที่วิ่ง
ถัดไป อันนี้คือที่เขาได้มานะ เขาเขียนเป็นขีดๆ
ตำ
แล้วเราก็สรุปออกมาได้ตามนี้
ผลไอศครีมมะนาวส้มสตรอเบอรี่
เพื่อนในห้องชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย มากที่สุด ชอบกินรสอะไรมากที่สุด
ช็อกโกแลตค่ะ
อ่า ถูกต้อง
แล้ว
โอเค ถัดไป อ่า อ่านตรงนี้พอ นิดเดียว การเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูล ข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงของสิ่งที่สนใจได้จากการเก็บรวบรวมเนาะ แล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลอาจใช้การสังเกตแล้วก็การสอบถาม การเก็บรวบรวมข้อมูลและจำแนกข้อมูลทำให้สะดวกต่อการนำข้อมูลไปใช้ เราต้องรวบรวมข้อมูลก่อน แล้วก็จำแนกให้เป็นกลุ่มๆก่อน มันก็จะได้สะดวกต่อการนำไปใช้ แล้วก็ถัดไป อันนี้จะเป็นแผนภูมิรูปภาพเนาะ อ่ะ อย่างแรก จำนวนดอกไม้ที่นักเรียนชั้นป สาม เก็บได้ในวันอังคาร มีดอกมะลิกี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามอันครึ่ง แต่ว่าอย่าลืมนะเนี่ย เขาบอกเนี่ย หนึ่งรูปเนี่ย หนึ่งรูปคือยี่สิบดอก เพราะฉะนั้นถ้ามีสามรูปก็สามคูณยี่สิบใช่ไหม เป็นหกสิบ แล้วก็บวกอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของยี่สิบก็คือเท่าไหร่เอ่ย ครึ่งหนึ่งของยี่สิบ
สิบ
ก็คือสิบ แล้วก็มาบวกกันก็จะได้มาเป็นเจ็ดสิบ อ่ะ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยหาจำนวนเนี่ยของกุหลาบดาวเรืองบานไม่รู้โรยแล้วก็ดาวกระจายช่วยกัน แล้วแล้วดาวกระจายล่ะ
แล้วก็ดาวกระจา
ดาวกระจาย
ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบดอกค่ะ
อ่าโอเค เจ็ดสิบดอก โอเค เก่งมากครับ ถัดไป พี่จะไม่บอกนะ
เย้
ให้น้องๆอ่านเอาเอง เพราะน้องๆต้องสังเกตแผนภูมิรูปภาพต้องอ่าน แล้วก็สรุปให้พี่ฟังว่า เนี่ยฟ้าแดงเหลืองน้ำตาลเขียวชมพูเนี่ยมีแทนจำนวนนักเรียนกี่คน ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสามสิบแปด อันนี้สามใช่ไหม สามสามเก้า อันนี้สองสองสาม
หก
หก น้ำตาลก็มีสาม เขียวก็มีหก
สาม
ชมพูมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสามสิบห้าเนาะ อ่ะ แค่นี้พอ ถัดไป อ่ะ เมื่อกี้มันเป็นแผนภูมิแนวตั้งใช่ไหม อันนี้เป็นแผนภูมิแนวนอนเนาะ มันไม่ได้ต่างกันอะไรหรอก แค่เปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอน อ่ะ ลองคิดดู อ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆตอบฝั่งขวาเนี่ย อย่างแรก เรามาดูก่อน งานอดิเรกของนักเรียนโรงเรียนหนึ่ง เลี้ยงสัตว์เท่าไหร่เอ่ย อันนี้แทนสามสิบคนนะ อันนี้สามสิบคูณสามเป็นเก้าสิบ อันนี้เป็นเท่าไหร่
เก้าสิบ
อันนี้สองอ่ะ
เก้าสิบหกหก หก หกสิบห้า
อันนี้หกสิบแล้วก็บวกกับสิบห้าอีกนะ
หก สิบ
เป็นเจ็ดสิบ
หก
อ่า
ห้า เป็นเจ็ดสิบห้าเนาะ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
ส่วนนี้อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สาม สิบห้า เป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบวกอีกสิบห้าเป็น
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อยหกสิบห้า ส่วนข้างล่างก็เป็นร้อยยี่สิบ อ่ะ แล้วไปตอบคำถามข้างขวาดิ งานอดิเรกของนักเรียนมีอะไรบ้าง งานอดิเรกแต่ละประเภทมีนักเรียนกี่คน
เลี้ยงเลี้ยงสัตว์มีเก้า
เลี้ยงสัตว์เล่นดนตรีเล่นกีฬากับสะสมแสตมป์
เล่นเล่นดนตรี เจ็ดสิบห้า
แล้วแต่ละประเภทมีเท่าไหร่เอ่ย
เล่นกีฬาหนึ่งร้อยหกสิบห้า
อ่า
สะสมสแตมป์หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า โอเคค่ะ นี่เป็นเฉลย ถูกต้องนะที่น้องๆตอบ ถูกต้องเลย ซึ่งการอ่านแผนภูมิรูปภาพเนี่ย เป็นแผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพแทนจำนวนสิ่งต่างๆ ใช้รูปภาพในการแทนเนาะ ถ้าเป็นข้อมูลของสิ่งเดียวกันรูปภาพที่ใช้ต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกัน แล้วก็มีขนาดเท่ากันด้วย ที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ อาจไม่เท่ากับจำนวนรูปภาพในแผนภูมิรูปภาพ ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิรูปภาพ เช่นน่ะ เราแบบเหมือนอันเนี้ย มันไม่ตรงกันใช่ไหมถ้าเรานับเนี่ยผิดทันที มันไม่ตรงกับความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแทนเนี่ย เราก็กำหนดมาว่าหนึ่งรูปเนี่ยแทนกี่อัน การเขียนแผนภูมิรูปภาพครูสอบถามนักเรียนชั้นป .สาม เกี่ยวกับขนมที่นักเรียนชอบกินได้ข้อมูลดังนี้ ชอบกินเค้ก ยี่สิบเอ็ด คน ชอบกินโตเกียว สิบสอง คน ชอบกินเยลลี่ สิบแปด คน ชอบกินโดนัท ยี่สิบสี่ คน แล้วก็ชอบกินขนม ขนมไข่ เก้า คน เรียนชั้นป .สาม ที่ชอบกินขนมชนิดต่างๆเนาะ คราวนี้มาดู ก่อนเขียนแผนภูมิรูปภาพต้องรู้ว่า จะกำหนดให้รูปภาพหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนนักเรียนกี่คน โดยพิจารณาจากข้อมูลแต่ละรายการเช่นจำนวนของทุกรายการเป็นจำนวนที่หารด้วยสามลงตัว จึงกำหนดให้รูปภาพหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสามคนดังนี้ อ่ะ อันนี้ดูสิ เขียนแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนผักที่นักเรียนชั้นป .สาม เก็บได้ในวันศุกร์ โดยกำหนดเนี่ยไอสี่เหลี่ยมหนึ่งช่องเนี่ยแทนจำนวนผักสองต้น พี่อยากให้น้องๆหาของคะน้าของลองคิดดูสิ ของคะน้าคือเท่าไหร่
ห้า
อ่าโอเคสามสิบห้าถูกต้องครับ ตอบสามสิบห้าเลย อ่าโอเคผ่านเลยเนาะพี่ไม่อยากให้น้องๆคิดเยอะ เอาแค่นี้พอ เพราะมันเนื้อหาเยอะเนาะ อันนี้การเขียนแผนภูมิรูปภาพ และการเขียนแผนภูมิรูปภาพเนี่ย ต้องมีชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิแล้วก็ข้อกำหนด ข้อมูลชุดเดียวกันสามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพ โดยใช้ข้อกำหนดที่แตกต่างกันจำนวนรูปภาพที่เขียนในแผนภูมิรูปภาพขึ้นอยู่กับข้อมูลและข้อกำหนดเนาะ ต่อไป การอ่านและการเขียนตารางทางเดียว ก็คืออย่างนี้แหละ นี่อย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าตารางทางเดียวเนาะ เนี่ยตามภาพเลย
Okay.
เรียกว่าตารางทางเดียว ข้อมูลการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนโดยพาหนะชนิดต่างๆ ดังนี้ รถยนต์ สิบสาม คน รถเมล์ ห้า คน รถสองแถว หก คน แล้วก็รถตู้รับจ้าง ห้า คน ถัดไป อันนี้ตอบคำถาม จำนวนนักเรียนที่เข้ารับบริการด้วยอาการต่างๆ ที่ห้องพยาบาลของโรงเรียนในเดือนพฤศจิกายน
ท้องยี่สิบเก้าคน
อ่ะ เขาเลยตอบสิ นักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดท้องกี่คน
ที่อากาศ
ยี่สิบเก้าคน
อ่ะยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าคน
แล้วเนี่ย นักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการใดมากที่สุด
ปวดศีรษะ
ปวดศีรษะ
อ่า ปวดศีรษะ
ค่ะ
อ่ะ เรียงลำดับอาการตามจำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลจากน้อยไปมาก
แผลสด
อ่า แผลสด
ผื่นคัน ปวดท้องเป็นไข้
อ่า ผื่นคันปวดท้อง
แล้วก็ปวดศีรษะ
อ่า ถูกต้อง อันนี้พี่ไม่เขียนเนาะ
ค่ะ
มันยาว มันไม่พอ อ่ะ ถัดไป จำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะมากกว่าอาการผื่นคันเท่าไหร่ ห้าสิบสองลบยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ดคน
อ่ายี่สิบเจ็ดคนถูกต้อง ต่อไปในเดือนพฤศจิกายนมีนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลทั้งหมดกี่คน
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน
หนึ่ง เก้าคน
โอเค ถูกต้อง ถัดไปจำนวนที่ทำงานอดิเรกประเภทต่างๆ อ่านหนังสือสิบสองคน เล่นกีฬาสี่คน ทำอาหารหกคน แล้วก็ร้องเพลงอีกห้าคน เนาะ อ่านให้พี่ฟังหน่อยสิ ตรงตาราง
อ่านหนังสือสิบสองคนเล่นกีฬาสี่คนทำอาหารหกคนร้องเพลงห้าคน
อ่านหนังสือสิบสองคนเล่นกีฬาสี่คน ทำอาหารหกคนร้องเพลงห้าคน
อ่ะ แล้วก็อ่านตรงนี้สิ
การเขียนตารางทางเดียวต้องมีชื่อตารางและตารางที่มีหัวตารางและรายละเอียดของข้อมูล
อ่ะ ถูกต้องเนาะ ถัดไป อันนี้นะ การเขียนตารางทางเดียว อันนี้เป็นข้อมูลสภาพอากาศของประเทศไทยเดือนกันยายนเป็นดังนี้ อันนี้นะ สัญลักษณ์แทนสภาพอากาศ ถ้าเนี่ยรูปดวงอาทิตย์คือท้องฟ้าโปร่ง ถ้ารูปก้อนเมฆคือมีเมฆมาก ส่วนอันเนี้ยมีเมฆบางส่วนเนาะ ที่ถ้ามีดวงอาทิตย์แล้วก็เมฆอะมีเมฆบางส่วน ส่วนนี้เป็นฝนเล็กน้อย แล้วก็อันนี้เป็นฝนฟ้าคะนองเลย อ่า แล้วก็เขียนตามนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบ ถัดไป อันนี้ช่วยกันสรุปสภาพอากาศเดือนกันยายน มีท้องฟ้าโปร่งเจ็ดวัน มีเมฆมากหกวัน มีเมฆบางส่วนห้าวัน ฝนเล็กน้อยแปดวัน ฝนฟ้าคะนองแปดวัน แล้วก็เขียนตารางทางเดียวจากข้อมูลได้ดังนี้ จำนวนวันที่มีสภาพอากาศประเภทต่างๆของประเทศไทยเดือนกันยายน อ่านสิ ท้องฟ้าโปร่งเจ็ดวัน
ท้องฟ้าโปร่งเจ็ดวัน
อ่ะ
มีเมฆมากหกวัน
มาก
มีเมฆบางส่วนห้าวัน ฝนเล็กน้อยแปดวัน ฝนฟ้าคะนองสี่วัน
อ่ะโอเคครับ เก่งมาก กี่นาทีแล้ว จะหมดแล้วเหรอ อ่ะ โอเค จบพอดี อ่ะ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาเรียนกันนะครับสวัสดีครับ
จะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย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 
วันนี้ไม่เกินเวลาแล้ว
บายบาย
วันนี้ปล่อยก่อนเวลาด้วย
บาย
สองนาที โอเค
บายบายบาย
สวัสดี
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับโง่มีคนออกไปเยอะ